ผลการสำรวจเปิดเผยออกมาแล้วว่านะครับ Shiba Inu นะในประเทศออสเตรเลียถือว่าเป็นไวรัลหรือว่าเป็นที่นิยมมากกว่า XRP และ Cardano เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ เนื่องจาก Shiba Inu ได้ถูก list บนกระดานเทรดของออสเตรเลียที่ชื่อว่า PMEX นะครับ ก็ ผู้พัฒนาหรือผู้เริ่มโปรเจกต์จริงๆอ่ะเป็นของ Morgan Stanley อันนี้นะครับเป็นข่าวเก่า แต่ข่าวใหม่เนี่ย การสร้าง ผลตรงนี้นะครับให้มีการ list บนกระดานเทรดของ PMEX เนี่ย ทำให้ Shiba Inu เนี่ยติดอันดับ top ต้นๆนะครับ คนรู้จักค่อนข้างมากเลย โดยเฉพาะคนที่เป็นกลุ่ม millennium นะครับ ของใจคนกลุ่ม millennium เลยมากกว่ากลุ่มของ Baby Boomer นะ เพราะว่าชิบะเนี่ยมันมีการ list บน PMEX นั่นเอง และทำให้เป็นที่โด่งดังในออสเตรเลียมาก จน PMEX เนี่ยไม่อันนี้ไม่มีข้อมูลอัปเดตนะครับ และผมเชื่อว่าน่าจะเพิ่ม การซื้อการเก็งกำไรมหาศาลใน PMEX พอสมควรเลย เอาแหละนะครับ ผลจาก PMEX เนี่ยได้กล้าได้กล้าเสียรับ Shiba Inu อันเนี้ยทำให้ขวัญใจวัยรุ่นชอบมากเลย Shiba Inu ในกลุ่มของ วัยรุ่นนะครับในกระดาน PMEX หรือในประเทศออสเตรเลีย ซึ่งตอนนี้ถ้าเกิดนับความนิยมนะครับในแบบสอบสัมภาษณ์ต่างๆเนี่ยที่เขาจัดเก็บข้อมูลมา ผลปรากฏว่า Shiba Inu เนี่ยแซงหน้า Cardano XRP เป็นที่เรียบร้อย แต่ยังไม่ได้ติดไวรัลบนๆนะยังไม่ติด เทรนเท่ากับเหรียญใหญ่ๆ ซึ่งถ้าเกิดสัดส่วนนะครับของชาวออสเตรเลียโดย 5% เนี่ย Shiba Inu เนี่ยก็ รู้จักนะครับ Shiba Inu เลย 5% จากแบบสอบถาม รู้จัก Shiba Inu 3% XRP 2% Cardano นะครับก็เคยได้ยินกัน ฉะนั้นตอนนี้ เหรียญที่เป็นอันดับต้นๆจริงๆก็คือ Dogecoin Ethereum Binance Coin นะครับหรือ BNB และก็ Bitcoin นะครับซึ่งผลสำรวจถึง 38% น่าสนใจมากๆที่ คนเริ่มรู้จัก Shiba Inu มากขึ้นนะครับ ก็หวังว่าถ้ามันเป็นกระแสอีกครั้งหนึ่ง Shiba Inu เนี่ยน่าจะครองใจคนออสเตรเลียติดอันดับต้นๆนะครับในภาพรวม ของการเก็บข้อมูลนะครับว่า Shiba Inu เนี่ย ถ้าเทียบใน ในเหรียญต่างๆในเครือข่ายของ Ethereum เนี่ย Shiba Inu เนี่ยมีการซื้อขายอันดับ2นะครับเคยติดเทรนอันดับ1พอดีราคามันร่วงไป2เดือนทำให้อันดับมันตกนั่นเอง ซึ่ง Harris Poll นะครับ ก็เคยได้ทำสถิติตรงนี้ไว้นะครับตอน Dogecoin ที่ Dogecoin ราคาขึ้นสุดๆตอน Saturday Night Live ก็เป็นผลทำให้ Shiba Dogecoin ในเวลานั้นนะครับ แซงอันดับ Bitcoin ไปเลย Ethereum นะครับในออสเตรเลีย นะครับ ซึ่ง Shiba Inu จะเป็นอย่างนั้นได้ไหมขึ้นอยู่กับว่ามันขึ้นเมื่อไหร่ ถ้าขึ้นเมื่อไหร่เรา confirm ได้เลยนะครับว่าเป็นเหรียญที่คนรู้จักมากที่สุด โอเคนะครับเป็นข่าวสั้นๆที่มาอัปเดตให้ท่านฟัง นะครับแล้วก็ผมก็หวังว่า Shiba Inu นะครับน่าจะ ติดเทรนและดีนะที่ประเทศไทยไม่มีผลสำรวจนะครับ น่าจะติดเทรนในประเทศไทยเป็นอันดับต้นๆเหมือนกัน เสียดายนะครับที่ประเทศไทยก็ได้มีแค่กระดานเทรดเดียวคือ Bitazza เท่านั้น นะครับทำให้ ถ้าพูดถึง แรงซื้อแรงขายอย่างคับคั่งเนี่ยมันยังไม่พอนะครับ คนรู้จักน่าจะรู้จักแล้วล่ะนะครับน่ารู้จักเป็นอันดับต้นๆแล้วล่ะนะครับแต่เราไม่มีการทำสำรวจเท่านั้นเอง ดังนั้นวันนี้นะครับผมก็หวังว่าท่านผู้ชมจะติดตามด้วยกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตาม เรามี หลายช่องทาง และช่องทางที่สำคัญที่สุดนะครับคือ LINE กลุ่ม LINE กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community สามารถทักเข้ามาได้เลยแล้วผมจะส่งลิงก์กับ QR Code ให้เรามีกลุ่ม Shiba Inu ด้วย ลองเข้ามานะครับก่อนอื่นเราโฆษณา SQADToken นะครับเป็นเหรียญที่โปรเจกต์เบื้องหลัง มาจากนายทหาร นะครับขอผมเรียกว่า เหรียญทหารละกันนะครับเพราะว่าเขาจะมีการเผาทุก 7% 7% จะเอาไปให้นะครับ ทหารที่ผ่านศึกในประเทศอังกฤษนะครับเพราะว่า เหรียญนี้ถูกรับรองแล้วนะครับจากหน่วยงานในประเทศอังกฤษหลายหน่วยงานนะครับก็สามารถมีตัวตนและซื้อขายในประเทศอังกฤษได้นะครับก็อย่างถูกกฎหมาย จำนวน supply มีแค่หลัก น่าจะ10 หรือ100 ล้านเท่านั้นเองนะครับ ก็มีไม่เยอะนะประมาณ10 ล้านเหรียญนะครับก็มีจำนวนจำกัดนะครับทำให้ราคาเริ่มต้นของมันเนี่ยอยู่ที่ 0.3 ดอลลาร์ถือว่าเป็นเหรียญต้นน้ำนะครับ ก็ลองเข้าไปซื้อละกันนะครับใช้เงินน้อยๆ ดูกระแสกันไปก่อน อย่าเข้าไปตอนที่ มัน โตแล้วนะครับคุณคิดว่าคุณเข้าไปตอนที่มันโตแล้วคุณจะหมดโอกาสในการ ซื้อมันทันทีนะครับเพราะเหรียญพวกนี้พอเวลาเติบโตใครก็อยาก จะเข้าไปซื้อเข้าไปครอบครอง ผมบอกประมาณนี้นะครับก็ลอง ซื้อกันละกันนะครับจัดการความเสี่ยงของคุณให้ดี แต่สำหรับวันนี้นะครับผมก็หวังว่า เหรียญ Shiba Inu จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่าน จะ moon ไปด้วยกัน กับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
Coin New Moon ทะยานขึ้นสู่ 30,000 Subscriber ไปกันเลย